คนที่ชื่อบาส ส่วนนี่มินเพื่อนเก่าเราเองนะครับ อย่า คนนี้เพิ่งมาเมื่อวานนะครับ
เมื่อวานตื่น
ส่วนไอ้เชี่ยนี่นั่งเล่น นี่คือ
โจม
เดี๋ยวผมจะให้ดูเด็กของผมนะครับ มันคือเด็กที่แสนกากครับ นี่หนึ่งใบนี่ใบแรก
โจมมาเลย
นี่ใบสอง
โจม
สามสี่
หมื่นห้า
นี่นี่นี่
ไม่ป้องกัน
นี่
เช็ค
นี่
ใบหนึ่ง
นี่ นี่
หมื่นสามโจมมีเช็คก่อน ฮิว
นี่ นี่
เพิ่มเพิ่มพลัง
นี่นี่
ใบหนึ่ง
นู่นี่นู่
เช็ค
นี่
คิดเข้าเพิ่มพลังมันเป็นไปส่องใบ
อืม นี่ นี่คือบัตเตอร์เบด
ปึ๊บ
นี่ นี่ นี่
นี่
นี่ นี่
ตามคิดเข้าแล้วไปจับเทิร์น
นี่ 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 นี่
น่าจะโหลด
นี่ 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 นี่
ตัวนี้นะครับกากที่สุดในทีม
นี่ นี่กักห้อง
เจ็บที่สุดใน
โจมตีตัวนี้ครับ
นี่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 จบ
ไหนตัวไหน
มาดู skill กันนะครับ
ที่เข้าเพิ่มพลัง เป็นเดี๋ยวนะ
โอ้ย
หมื่นแปด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาโจมตีตัวนี้
อ่า
เอาปืนนี่สอง
มันเพิ่มพลัง
โจมตี
อ๋อเฮ้ยไม่ได้
มันเพิ่มพลังห้าพันนะครับ ดูเลยครับ
ความลงมันเยอะไป
นี่
ก็หมื่นหก
โอเค
นี่นะโจมตี
เด็กผมมีแค่นี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ
เอ่อ
มันกำลังมืดอยู่
นี่
โอเคมาต่อกัน
ตัวนี้โจมตีตัวนี้ครับ
นี่คือตากล้อง วันนี้ผมจะมาเป็นตากล้อง นี่คือหน้าผมครับ
ตัวนี้
ก่อน
นี่
เชิญหลอดไวตามินนายมี
เจ๊ก็ตอน
นี่ให้โชว์คาร์ดให้ดู
ขึ้นเยอะจัง
ก็มันขึ้นเยอะเลยมี
มีกี่ใบ
มีในยิบช่องไว้แล้วก็ยิบช่องไว้ปกติมีสามใบแล้วมีนะ
นี่
เมื่อกี้ต้นอย่างใบนึง
มึงรีบเล่นก็เลย
สามใบ
ใบนึงมีเน่นอยู่
แต่สาม
เมื่อกี้ผมเพิ่งแพ้ไป
อยู่เด็กเดียวเรายังอยู่สามใบแล้วก็มีนายยิบมาช่องใบนะ
อืมเย่เย่อืมไอ้มินบอกว่ากูเครียดแป๊บ
รอ
ส่วนนี่บอกว่า โอ้โห กูได้การ์ดฟรี นี่นี่นี่ เจ็บหัวเลย เจ็บหัวเลยทีเดียว
บูทโจมตี
ป้องกันนี่ตัวนี้ต้องไปตั้งนานเลย
นี่ เดี๋ยวออกไกลๆหน่อย นี่นี่
สองหมื่นโจมตี
ป้องกัน
ไม่พอ
ป้องกัน
โอ้ย
แต่ละตัว
มันตามโจมตี
ไม่ป้องกัน
เดี๋ยวมันเช็คก่อน
นี่ นี่ดูหน้ามันครับ
เอาเอา
ส่วนนี่ครับ หันมาหน่อย มามามา
ตาเติน
รอ รอเลยนะ
มันมันจะ
โดดใจอะเดี๋ยวไม่ลงเลย
เฮ้ย นี่คือหมาผมครับ
เฮ้ยอย่าทำอย่าทำ
เฮ้ย
นี่หมาผมครับ นี่นี่ตัวเนี้ย
เอ้ย
ไม่ ไม่ นี่คือหมาผม มันกำลังวิ่งกลับบ้าน
ตาเติน
วิ่งหรือว่าเดินวะ
โจมตี
ป้องกัน
โจมตีให้ตายสักทีนึงโจมตี
ป้องกัน
เออโจมตี
เท่าไหร่อ่ะหมื่นหกหมื่นสาม
นี่
อืม
รอด
ถ่ายรูปไปด้วย ถ่ายรูปไปด้วย นี่
เช็คดอมันต้องจบในเดือนนี้อ่ะบูทโจมตีมือหน้า
เลยป้องกัน
เช็คไว้เหรอวางนี่ตี
กูว่ากูตายอันนี้จริง
บูทสองหมื่น
เออเออ
จบไอ้นั่น
ถ่ายถ่ายถ่าย
สองสองใบ
ไอ้เชี่ยนี่ก็พูด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกชนะ
เด้อ
ได้ที่สองอีกแล้วครับ